ครับผม อ่ารถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมเพิ่งเดินทางมานะครับผม จากกรุงเทพมหานครนะครับผม เครื่องยังไม่ดับนะครับผมครับผม เป็น Toyota นะครับ Toyota Vios นะครับ ตัว หนึ่งจุดห้า เจ Auto นะครับปีสองพัน หกตาหยักนะครับเกียร์ออโต้ครับรถบ้านๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวพามาชมรอบๆคันนะครับ ขับทางไกลมานะครับผม เครื่องดีมากๆนะครับผมคันนี้ต้องบอกว่าทีมงานเช็คกันมาตลอดทาง ครับรถดีมากนะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับ ครับยางดีสี่เส้นนะครับผม ครับยางดอกลึกๆนะครับผม ครับภายในนะครับผมเบาะผ้านะครับสภาพดีครับ อ่าโอ้เครื่องแอร์เย็นมากนะครับ มาอยู่ที่สองแสนนะครับผมสองแสน นิดๆนะครับ โอเคฮะ อ่ะดูท้ายกันนะครับ โอ้กระจังหน้าเดิมมีนะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมใส่กระจังหน้าเดิมให้นะครับผม อันนี้พรมนะครับ อ่าของแต่งเก็บไว้นะเดี๋ยวผมจะใส่กระจังหน้าเดิมให้นะครับเนี่ยฮะ ครับ ฮะ สภาพเดิมๆจากเจ้าของเดิมนะครับ ได้ยางสภาพดีสี่เส้นนะครับผม ครับ ส่วนด้านหน้าเดิมนะครับนี่ฮะห้องเครื่องเดิมนะครับ กระโปรงเดิมนะครับ อ่าเพจเป็นปีศูนย์หกนะครับผมเพจศูนย์หกนะครับ ครับผม อ่าภาษีนะครับ อ่าสามสิบมกรานะครับปีหกแปดนะครับ ครับ อ่ะก็จะมีบุบ ตรงนี้นิดนึงนะครับผมเนี่ย ครับอ่ะอาจจะต้องไปเก็บไปทำนะครับ